ครับผมก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถ1คันนะครับ ราคามอไซค์เลยนะครับตัวนี้เป็น Mazda Astina นะครับ323นะครับไฟป๊อปนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็สีพอสวยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับนะครับก็จะมีตัวนี้ครับนิดนึงครับ แบบมีแบบสีมันนานแล้วอ่ะเนาะเพราะว่ารถมันก็เก่าแล้วสีมันนานแล้วนะครับผมก็มีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็สีเต็มอยู่นะครับแต่ว่าก็มีริ้วรอย มีแตกบ้างนิดหน่อยนะครับ ภายในนะครับก็ ไม่ขาดนะครับข้างหลังเบาะข้างหลังไม่ขาดนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายๆเกียร์เปลี่ยนนิ่มครบนะครับเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานได้ครบนะครับผมนี่นะครับ ออโต้นะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับแอร์เย็นนะครับเล่มเอกสารครบภาษี66เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับเบาะก็มีขาดนิดหน่อยแล้วก็ตัวนี้ครับเย็บแบบ handmade มานะครับนี่ นะครับก็เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับช่วงล่างพอใช้ได้นะครับ ความร้อนปกตินะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ คันนี้รถเป็น2ระบบนะครับใช้แก๊สได้น้ำมันได้นะครับผม นี่ครับ ปกติเลยนะครับเดี๋ยวเต้นให้ดู ครับ ปกติเลยนะครับ ใครหารถใช้อยู่ก็แนะนำคันนี้นะครับราคามอไซค์นะครับผม 33,000 บาทเท่านั้นราคาก็ลองมาคุยมาต่อรองได้นะครับคันนี้ลง เล่มแดงดำเรียบร้อยนะครับผม วิ่งไปไม่ต้องกลัวตำรวจเลยตัวนี้ติดเคปล่ามานะครับไม่ต้องกลัวตำรวจเลยแล้วก็มีแก๊ปหลังคาให้กับพร้อมตัวนี้สลูปติดหลอก นะครับ ก็มีแบบแต่งมาบ้างเล็กน้อยเนี่ยครับ โอเคครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ